ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่องYouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ้ณีนะครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็น พี่น้องนะครับอาสานะครับที่ท่านได้มานะครับเก็บน้ำนะครับเก็บนมแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาถึงวัดแล้วนะครับท่านก็จะกราบลาหลวงตานะครับได้กลับ นะครับ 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 สาธุสาธุครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนะครับได้ รับชมนะครับบรรยากาศบริเวณรอบวัดนะครับพี่น้อง สาธุสาธุครับ นะครับก็ ตอนนี้นะครับที่วัดก็กำลังมีการก่อสร้างนะครับพี่น้อง นะครับมาเจออาชีพเก่านะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมแมคโครนะครับสักแป๊บนะครับพี่น้องนี่ จะถล่มทลายราคานี้ลงแล้วนะครับ SK นะครับ140 LC นะครับพี่น้อง โกปิโก้นะครับพี่น้อง ก็พระอาจารย์ท่านบอกว่าที่วัดนะครับกำลัง มีการก่อสร้างนะครับ ได้งบมานะครับ นะครับก็ให้พี่น้องนะครับได้ชมแมคโคร นะครับ ต่อให้จบคลิปเลยนะครับพี่น้อง เป็น อาชีพเก่าอาชีพเดิมนะครับของตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็มาเปิดอีกหนึ่งช่อง ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ชื่อนะครับกำเนิดมานะครับ ชื่อเดิมทีนะครับ ของช่องนะครับก็คือช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับตั้มดั้มซิ่งนี้หมายถึงว่าที่บ้านนะครับผมทำอาชีพ นะครับขุดสระถมที่นะครับอาชีพนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยบอกเกิดนะครับของชื่อตั้มดั้มซิ่งนะครับ ต่อมานะครับก็ได้มาติดตามหลวงตานะครับ มา ติดตามหลวงตาได้2 ปีนะครับมาปีที่3นี้นะครับพี่น้องก็เลย เปิดช่อง YouTube นะครับช่องใหม่นะครับก็คือ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ ส่วนมากคนจะรู้จักเสี่ยตั้มเจณีนะครับพี่น้อง ก็เลยนะครับ ฝากพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับให้มาติดตามรับชมนะครับทั้งสองช่องเลยนะครับ ทั้งช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจนีนะครับพี่น้อง นะครับก็เล่าประวัติที่ไปที่มานะครับของตั้มดั้มซิ่งนะครับพี่น้องบางคนสงสัยนะครับว่า มา ถ่ายทำนะครับ หลวงตานะครับทำไมชื่อช่องนะครับชื่อตั้มดั้มซิ่งนะครับนี่ก็คืออาชีพที่บ้านนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ นะครับ โชเฟอร์แมคโครนะครับท่านก็จะเอาไม้นะครับนี่ ตัวไหนที่ใช้ได้นะครับก็จะเอาออกไว้นะครับนี่ เพราะว่า ถ้าเราจะทำลายพังทำลายนะครับก็ทำลายได้ง่ายแต่ไม้นะครับส่วนที่ใช้ได้นะครับ ก็จะไม่เสียนะครับพี่น้องนี่ ส่วนกระเบื้องนะครับก็จะเอาทิ้งไปนะครับนี่ไม้นี้ก็ใช้ได้นะครับพี่น้องก็จะเก็บไว้นะครับ ใช้ประโยชน์ต่อนะครับ นะครับดูวิธีการนะครับพี่น้อง แมคโครนี่ก็ทำงานอยู่ข้างในวัดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับฝากพี่น้องให้ติดตามรับชมทั้งสองช่องเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม